บาตรเนี่ย เป็นหนึ่งในบริขารที่ถูกกำหนดไว้ ถ้าไม่มีบวชไม่ได้ จึงนับเนื่องใน บริขาร8ที่ ต้องมีให้ครบ ในคำถาม ของการบวช ท่านจึงถามในบรรดาคำถามทั้งหลายก็จะมีคำถามคำถามหนึ่ง ที่บอกว่า ปริปุณณปัตตจีวรัง แปลว่ามีบาตร และจีวรสมบูรณ์ไหม ผู้ที่บวช ผู้ที่ขอบวชก็ต้อง บอกว่าอามะพันเต คือมีครบขอรับกับผม
ตังปริเสวามิ เนวทวายนวทายนมันทนายนวิภูสนายา ยาวเทวอิมัสสกายกิริยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุ
ตามครรลองของพระ สมัยพุทธกาลเบื้องต้นนะฮะใช้ภาชนะเดียว นั่ง บนอาสนะเดียวนอนในที่มุงบังอันเดียวอันนี้เป็นคำที่พระท่านพูดมาก็หมายความว่า บาตรนอกจากจะใช้ บิณฑบาตแล้วนี่ก็ยังใช้เป็นภาชนะสำหรับใช้ฉันเพราะว่าพระนี่ท่านไม่มีในสมัยพุทธกาลจริงๆก็จะไม่มีถ้วยไม่มีจานนะก็รับบิณฑบาตมาก็ฉันในบาตรนั่นแหละไม่ในถ้วยจานไปในตัวด้วย นะนอกจากนั้นนะบางครั้งบางคราวเนี่ย ยังใช้เป็นภาชนะต้มน้ำด้วย ต้มน้ำร้อนนะ ก็สามารถที่จะทำได้ พระพุทธเจ้าให้ใช้ความ ระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้บาตรค่อนข้างจะมาก เพราะ ถ้าไม่ระมัดระวังเดี๋ยวบาตรจะแตก พอบาตรแตกแล้วก็จะทำให้เกิดความลำบากแก่โยมอีกก็ต้องไปขอบาตร บิณฑบาตก็ถ้าจะแปลก็คือว่าหาอาหารฉัน <laughs> จริงๆท่านก็เป็นครรลองของพระ อยู่แล้วนะภิกษุแปลว่าผู้ขอ แต่ว่าการขอของพระนี่ขอโดยกิริยา ไม่ใช่ขอโดยการเอ่ยปาก เวลาที่บวชเสร็จแล้วนี่พระพุทธเจ้าก็จะให้สอนวิธีการดำเนินชีวิตของพระทันที ครรลองการดำเนินชีวิตแห่งพระ ก็คือ บิณฑบาต การบิณฑบาตของพระ โดยในย่าหนึ่ง แม้ จะเพื่อการดำรงชีวิตของพระเองแต่ในอีกนัยยะหนึ่งก็ได้สร้าง คุณูปการ ได้สร้างประโยชน์เกื้อกูลให้กับชาวบ้านให้กับโลกเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านมีโอกาสได้ทำบุญ มีโอกาสได้ให้ทาน สิ่งเหล่านี้ก็ถูกจารึกและถูกฝังในสายเลือดใน จิตวิญญาณของชาวพุทธ ไม่ใช่แค่พระบิณฑบาตแล้วได้อาหารมาฉัน การบิณฑบาตนี่ยังเป็นก่อศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ต่อมหาชน
ลงข่าวแล้ว
มรดกอันนี้เนี่ยถูกส่งทอดมาทางพุทธศาสนา รุ่นต่อรุ่น ประเทศต่อประเทศวัฒนธรรมต่อวัฒนธรรม